สวัสดีกันก่อนทักทายกันก่อน同学们好ตอบด้วยอะไรคะ同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เด็กๆได้ยินเสียงเราใช่ไหมลูก
ได้ยินค่ะ
เราชื่อพูด同学们好เด็กๆพูดว่าอะไร ทักทายกันก่อน
你好，老师。
你好，老师。
มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ถ้าใครยังไม่ได้ปริ้นใบงานให้เด็กๆ
อ่า
เตรียมสมุดมาไว้จดนะลูกนะ
ฮะครับ มีเพื่อนเข้าไม่ได้ครับ
ใครเข้าไม่ได้ลูก
ยานภัส
เป็น
ครับ
อะไรถึง
เขาบอกว่าพ่อเขานอนอยู่แล้วเขาห้องใช้ไม่ได้ เรียนไม่ได้
อ๋อ อ๋อโอเคนึกว่าเข้าลิงก์ไม่ได้โอเคมาเด็กๆดูนะ วันนี้เราจะเรียนบทที่
อ้าว โรงเรียน
2เรื่อง บทที่ 2
เราซื้อกะ
<laughs> เราชื่อการโอเคบทที่2เรื่อง去上课อ่ะ跟老师读อ่านตาม老师ค่ะ去上课
ชี่
去上课
去上
ช่างคือ
แปลว่าอะไรลูก
แปลว่าไปเข้าเรียน
ไปเข้าเรียน
ไปเข้าเรียน
ไปเข้าเรียนนี่เจนป้างต่อไป
ห้องเรียน
เรามาดูคำศัพท์มาฟู่จีฟู่จีแปลว่าทบทวนคำศัพท์ที่เราบทที่แล้วบทที่1ที่เราเรียนกันไปเราชื่อยกมา4คำ คำแรกก็เราชื่อตูอ่านตามเราชื่อนะคะเปลี่ยนโมง
เรียน
โมง
ได้ตัวอีเปียนอ่านอีกรอบนึงค่ะเปลี่ยนโมง
เตียนมอง
เปลี่ยนโมง
นี่เจนปังต่อไปคำที่2ค่ะก็เราชื่อตูอ่านตามเราชื่อนะคะเฟินนาที
เฟิน
เป็น
分
นาท
นาที
ี
นี่เจนปังใจตัวอีเปียนอ่านอีกรอบนึงค่ะเฟินนาที
เฟินนาที
分นาที
โอเคนี่เจนปังต่อไปปีศาจคำที่3คำว่าป้านครึ่ง
บ้าน
ฮะ
ครึ่ง
บานครึ่ง
ได้ตัวอีเปียนอ่านอีกรอบนึงค่ะป้านครึ่ง
บานครึ่ง
ป้า
บ้าน
ขึ้น
ครึ่ง
โอเคนี่เจนปังต่อไปค่ะ接下来最后了一刻15นาที
อี
一刻
คือ
ห้า
一刻
สิบ
นาที
15 นาที
ห้านาที
再读一遍อ่านอีกรอบนึงค่ะ一刻15นาที
一刻15นา
一刻15นาที
5 นาที
เด็กๆพอเดาได้ไหมคะว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับนาที
เวลา
เดี๋ยวกับเวลา เรามาดูเรื่องแรกการบอกเวลา การบอกเวลาในภาษาจีน เดี๋ยวเราชื่อจะลอง ถ้าสมมติว่า เวลาอันนี้เข็มสั้นใช่ไหมเข็มสั้น
นี่
เข็มสั้น แล้วก็เข็มยาวอันนี้เวลาเท่าไหร่เด็กๆว่าเวลาเท่าไหร่
เด็กว่าเวลา6 โมง
6 โมงเท่าไหร่ลูก
6:15 นาที
6:15 นาทีเด็กๆเห็นคำว่าเตียน เตียนไหมคะ เตียน
ไหนอ่ะตีเห็นครับ
คำนี้เตียนคำนี้ เตียนเตียนคำนี้ตะกี้แปลว่าอะไรนะลูกเตียนคำนี้แปลว่า
โมง
โมง
โมงโอเคนี่เจินป้างเก่งมากต่อไป อันนี้ เฟินเฟินแปลว่าอะไรลูก
เป็นแปลว่านาที
นาที
เก่งมากเฟินแปลว่าในนาที
นาที
ในที่นี้
นาที
6:15ใช่ไหมคะหกภาษาจีนพูดว่า
6:15 นาที
หกภาษาจีนพูดว่าอะไรลูก
ใช่
เลขหกเลขหกจำได้เปล่า
หกเอียซาซืออูริว
ลิ่ว
เอซาซือ
โอเคลิ่ว
ลิ่ว
อูริวริวครับ
โอเคลิ่วลิ่วเรามาเขียนช่องล่างเราจะมาเขียนช่องล่างลิ่ว
ลิ่ว
ลิ่วเตียนลิ่วเตียนเตียนแปลว่าโมงใช่ไหมลูกลิ่วเตียน
ใช่ค่ะ
6:15 15ตะกี้เราชื่อสอนว่ายังไงคะเราไม่ได้ใช้เราจะใช้คำว่า十五分ก็ได้แต่ปกติแล้วเราจะใช้คำว่าอีเคอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อีเคออี เคอจำได้ป่ะอีเคอแปลว่า15นาทีเราจะพูดว่า六点一刻ในก็เราชื่อตัว6:15 นาทีพูดว่า六点一刻
เกียรติอีเคอร์
ริวเตียนอีเคอร์
六点一刻
六点一刻
ลิ่วเปลี่ยน
ริวเตียน
六点一刻。
ฮะ
你真棒
ริว
อ่ะดูใหม่
เตียนอี
อ่ะดูใหม่นะ
ในบอกห้องพ่อใช่ไหมได้
โอเค ลบลบลบก่อนอ่ะสมมติ
ตื่น ตื่นมาเห็นงานรีบเข้ามาเลยนะ
อ่ะสมมติว่า เสียงดังลูกปิดไมค์หน่อยลูกปิดไมค์หน่อยโอเค
มันมีคนบ้านหนึ่งพายุเข้าด้วย
โอเคโอเคใครส่งเสียงดังเอ่ยปิดไมค์หน่อยลูกโอเคค่ะต่อไป
ไม่ใช่บ้านผมแน่นอน
ถ้าสมมุติว่า อ่ะ อันนี้เข็มสั้นสมมติว่าเข็มสั้นนะเข็มสั้น
7 โมง
ไม่ใช่บ้านผม
7 โมง
เนี่ยสั้นแล้วใช่ไหม
เอา 7 โมง
อืม สั่นใช่ไหม
7 โมงอ่ะ อันนี้เข็มยาว อันนี้คือ
7:10 นาที
เท่าไหร่ อ่ะ7:10
7:10 นาที
ใช่
11มันมีขีดอ่ะ
10 10สมมติว่ามันตรง สมมติว่ามันตรงอ่ะเอา10แล้วกันถือว่า10เนาะโอเคมา
โอ้โห
10 โมง7:10 นาทีอ่ะเรารู้แล้วว่าคำว่าเตี่ยนแปลว่าโมงเฟินแปลว่านาทีเจ็ดภาษาจีนพูดว่าอะไรคะเด็กๆเจ็ดภาษาจีนเลขเจ็ดเลขเจ็ดภาษาจีนพูดว่าอะไรลูก
ฮะ เป็ด ชี
七โอเค你真棒ต้องเป็น七点10 10คืออะไรลูก
10
คือสเซอร์ที่สิบแปดกี่สิ
十
十โอเค你真棒十แปลว่า 10
ชื่อโอ้โหนั่งนับตั้งนาน
ถ้าเราจะบอกว่า7:10 นาทีเราจะพูดว่า七点十分ไหนเกินเราชื่อตัวอ่านตามเราชื่อค่ะ七点十分
อืม
ช
七点十分。
ี ชีเจียนสือเฟิน
你真棒เด็กๆพอเข้าใจไหมลูกเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
พอเข้าใจอยู่ไหมวิธีการบอกง่ายๆตรงตัวเลยเหมือนภาษาจีนเลยเหมือนภาษาไทยเลยลูกอ่ะถ้าสมมติว่าเราจะบอกว่า7:30อ่ะ7:30เราจะพูดว่าอะไร
อะไรครับ
สมมติว่าเราจะพูดว่า7:30ตะกี้เราชื่อสอนคำว่าครึ่งไปครึ่งภาษาจีนคืออะไร
จำไม่ได้
半。
เออ你真棒เราก็จะเปลี่ยนเป็น七点半เราจะไม่พูดกันว่า七点30分7:30 นาทีเราจะไม่ค่อยใช้คำนี้เราจะชอบพูดกันว่า七点半7:30ไหนลองก็เราชื่อตัวอ่านตามเราชื่อค่ะ七点半
七点半。
บ้าง
โอเค你真棒ต่อไปเรามาดูเรื่องต่อไป รูปประโยคการถามตอบเวลาเด็กๆตั้งใจฟังนะเราจะมีการบ้านให้ทำแบบ พูดสนทนาด้วยนะคะอ่ะวันนี้ ต่อไปเรามาดูรูปประโยคการถามตอบเวลาคืออะไรอ่ะเด็กๆดู A
คืออะไรคะ
A A เขาถามว่าอ่ะดูภาษาไทยก่อน A อ่ะหนู ยานภัสปิดไมค์ก่อนลูก
ใช่มาจากเขาแน่นอน
อ่ะเรามาดูก่อนนะ
จริงด้วย
ดูนะลูกนะเราเข้าเรียนกี่โมงอันนี้สมมุติว่าอ่ะคุณครูถามว่าพวกเราเนี่ย A เป็นคุณครูนะพวกเราเนี่ยเข้าเรียนกี่โมงคำว่าเราคือคำว่า我们我们ไหนจำได้ไหม我แปลว่าอะไรคะเด็กๆ我
ก็แปลว่าฉัน
วอแปลว่าฉัน
อ้าว 我แปลว่าฉัน们คำนี้แปลว่าพวกหรือเรา我们แปลว่าพวกเราเนี่ยจีเตียนสีแดงๆจีเตียนสองคำนี้จีอ่ะเรารู้แล้วว่าเตียนเตียนแปลว่าอะไรลูกเตียนแปลว่าอะไรก่อน
กี่โมง กี่โมง โมง
เตียนแปลว่าโมง
เขียนว่าโมง
จีคำนี้เราเคยเรียนแล้วตอนป .5
กี่โมง
จีคำนี้
ก็คือเท่าไหร่
จีแปลว่าใช่จีแปลว่ากี่หรือเท่าไหร่จีเตียน上课อ่ะ上课เราเรียนไปแล้วเมื่อคาบที่แล้ว
ไม่เคยได้ยิน
上课แปลว่าอะไรลูก
เข้าเรียน เข้าเรียน
上课แปลว่าเข้าเรียน
ก็เรียน
我们几点上课แปลว่าพวกเราเนี่ยเข้าเรียนกี่โมงอ่ะเด็กๆดูนะเวลาเราตอบ เวลาเราตอบ เขาถาม我们อันนี้เราก็ตอบ我们เหมือนกันเราพวกเราเนี่ย我们แล้วสีแดงๆเด็กๆเห็นไหมเขามีสีแดงๆเนี่ยเขาใส่คำว่าอะไรคะเลขอะไรเนี่ยเลขเนี้ยเลขอะไรเลข8อะเลขอะไรลูก
เลข
เลข8
หก
เลขแปด
อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรลูก
ปลา
ปลา
ปา
ปาโอเคจะมั่งต้องเป็นปลาเลยลูก ปลา
หยุด
โมงอะ
ปลา
ปลา
มุม
หยุด
ปลาเจียน
ปลาเตียนปลาเตียนอะไรคะปลาเตียนอะไร
อะอะไรนะ
อ่าหยุด
ปลาปลาเปลี่ยน
ปลา เปลี่ยน
เปิ่นเนาะ
ครึ่งอะครึ่ง
ผ่าน
ปาเตียนป้าน
โอเคนี่จันป้า
ปลาเปลี่ยน
ปลาเปลี่ยน
เตียนป้าน我们八点半上课พวกเราเข้าเรียน8:30อย่างเงี้ยโอเคไหม ไปไหมคะ เด็กๆพอเข้าใจไหม
เข้าใจ
โอเค
เข้าใจค่ะ
ต่อไป เด็กๆดูรูปประโยคการบอกกิจวัตรประจำวัน รูปประโยคจะมีประธานช่วงเวลาเวลาการกระทำเด็กๆเข้าใจคำว่าช่วงเวลาไหม
อ๋อก็คือตอนเช้าตอนบ่ายอย่างเงี้ยเหรอคะ
การบอกช่วงเวลา ใช่ เช้าสายบ่ายเย็นโอเคนี่เจนป้างอ่ะเรามาดูตัวอย่าง อ่ะเด็กๆดูก่อนนะช่วงเวลาเขาบอกว่าช่วงเวลาไม่จำเป็นต้องใส่ทุกประโยคใช่เพราะว่าในบางทีอ่ะเขาจะบอกว่า
ไม่จำเป็นต้องใส่ประโยค เก้าอี้
我八点吃早饭早饭แปลว่าข้าวเช้าเราจะบอกว่าฉันกินข้าวเช้า8 โมงอย่างเงี้ยเราจะไม่บอกว่า我早上8点吃早饭อย่างเงี้ยเราจะไม่บอกว่าฉันกินข้าวเช้าตอน8 โมงเช้าอย่างเงี้ยมันดูซับซ้อนเพราะมันบอกว่ากินข้าวเช้ามันระบุอยู่แล้วว่ามันเป็นข้าวเช้าแสดงว่าช่วงเวลานั้นต้องเป็นช่วงเช้าอย่างเงี้ยเราก็จะบอกแค่ว่า我八点吃早饭ฉันกินข้าว8 โมงอย่างเงี้ยอ่ะยกตัวอย่างประโยคนี้ที่มันมีครบทุกอันนะคะ ประโยคนี้ พูดว่า我我แปลว่าอะไรลูก我เป็นประธานใช่ไหม
บอกแปลว่าฉัน
อ่ะ
วอฉัน
我เป็นประธานอ่ะตรงแล้วนะ我เป็นประธานต่อไปช่วงเวลา早上早上แปลว่าอะไรคะ
ตอนเช้า
早上早上ตอนเช้า เอิบเอิบ早上ตอนเช้าอ่ะต่อไป七点七点เป็นเวลา七点แปลว่ากี่โมงลูก七
7 โมง
อ่ะ7 โมง起床起床แปลว่าอะไร ใครรู้บ้าง
เขาทำอะไรของเขาอะ
ใครรู้บ้างเอ่ย
ขี้เหรอคะ
เฮ้ยไม่ใช่
กินข้าว
ไม่ใช่ลูก 起床แปลว่า
มันเกี่ยวอะไรกัน
ตื่นนอนอ่ะ起床แปลว่าตื่นนอน
โอ้ตื่นตอน7
我
โมงนะ
上七点起床สมมติลูกสมมติพวกหนูตื่นเช้าอยู่แล้วอ่ะ我早上七点起床我เป็นประธาน我แปลว่าอะไรนะคะเด็ก
บอกไปว่าฉัน
ๆอ่ะ我แปลว่าฉันต่อไปช่วงเวลาคือคำว่า早上แปลว่าตอนเช้า
ตอนเช้า
ตอนเช้าต่อไปค่ะ เวลา七点 7โมง ต่อไปการกระทำก็คือ起床ตื่นนอน
นอน
ประโยคนี้我早上七点起床แปลว่าอะไรคะ ฉัน
แปลว่าฉันตื่นนอนตอนเช้า
ตื่นนอน ตอนกี่โมงคะ7โมงเท่าไหร่7โมง
7 โมง
เช้า คือเช้ามันจะระบุ ช่วงเวลาใช่ไหมคะ
ฉัน
ต่อไป
ตื่นนอนตอน7
เรามาดูคำศัพท์ก่อนคำศัพท์คำแรกก็เราชื่อตู่อ่านตามเราชื่อนะคะเด็กๆฉี่ฉวงตื่นนอน
起床ตื่นนอนนอน
ฉีฉวงตื่นนอน
โอเค你真棒再读一遍อ่านอีกรอบนึงค่ะฉี่ฉวงตื่นนอน
ฉีฉวงตื่นนอน
起床ตื่นนอน
โอเค你真棒第二
ฉวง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 
ต่อไปข้อที่สอง吃早饭กิน
ฮ่า
เช้า
ฮ่า
ชื่อจาก
ชื่อฉอ
ชื่อเฉาฟ่าน
ฟ่านตอน กินข้าวเช้า
กินข้าวเช้า
再读一遍吃早饭กินข้าวเช้า
ฉางตั้งกินข้าวเช้า
ต่อไปที่三上课เข้าเรียน
ช่างเค
ช่างเคอ
ช่างเคอเข้า
เข้าเรียน
เข้าเรียน
เรียน
再读一遍อ่านอีกรอบนึงค่ะ上课เข้าเรียน
ช่าง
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 เคอเข้าเรียน
เคอเข้าเรียน
เข้าเรียน
ต่อไป第四下课เลิกเรียน
เสี่ยเคอเลิกเรียน
เสียเคอ เรียน
เรียน
เย้เลิกเรียน
อ่ะ再读一遍อ่านอีกรอบนึงค่ะ下课เลิกเรียน
เสียเคอ
เสี่ยเคอเลิกเรียน
下课เลิกเรียน
เรียน
เลิกเรียนได้ยัง
ต่อไปค่ะ ต่อไปตี้หวู่คำที่ห้า吃晚饭กินข้าวเย็น
吃
ชื่อว่า
ชื่อหวานเฟิ่นกินข้าวเย็น
晚饭กินข้าวเย็น
กินข้าวเย็น
再读一遍
กินข้าวเย็น
อ่านอีกรอบนึงค่ะ吃晚饭กินข้าวเย็น
ชื่อหวาน
吃
ชื่อหวานเฟิ่น
ชวน
晚饭
กินข้าว
ฟ้า
กิน
เย็น
กินข้าวเย็น
ข้าวเย็น
เย็น
โอเค最后了คำสุดท้าย睡觉นอนหลับ
ช่วยเจอ
ช่วยเจี้ยวนอนหลับ
เจียวนอนหลับ
นอนหลับ
นอนหลับ
ช่วยเจ้านอนหลับ
睡觉นอนหลับ
ช่วยเจี้ยวนอนหลับ
เจียวนอนหลับ
เด็กๆจะต้องจำให้ดีนะคะคำศัพท์พวกนี้เด็กๆจะต้องเอาไปเขียนประโยคที่เราชื่อมีงานให้แล้วเด็กๆจะต้องอัดคลิปส่งเราชื่อนะลูกนะอ่ะ
หลับ ฮะ
ต่อไปมาดูตัวอย่างที่เราชื่อมีให้
โอ้โห
อันนี้คืออะไรคะฉี่ฉวงตื่นนอน ถ้าใครปริ้นใบงานมาแล้วเด็กๆจะเห็นนะ
起床
มันอยู่ในใบแบบฝึกหัด ข้อที่หนึ่งคือการเจ้าจื้อแต่งประโยค อ่ะฉี่ฉวงตื่นนอน สมมุติว่าเราตื่นนอน7 โมงเช้า เราจะพูดว่าอะไรคะเด็กๆดูประโยคที่เราชื่อมีมาให้ เราตื่นนอน7 โมงเช้าอ่ะเด็กๆดูนะวอวอแปลว่าอะไรคะ
我
วอ
แปลว่าฉัน
ฉัน 早上แปลว่าอะไรคะ
ฉัน
บอกเวลาช่วงเวลา
ตอนเช้า
ตอนเช้า
七点
ฉี่เฉิงแปลว่า
七点แปลว่าอะไร七点แปลว่าอะไรคะลูก
7 โมง
ถึง
7 โมง
แปลว่าเจ็ด
起床แปลว่าอะไรคะ ตื่นนอน
ตื่นนอน
อ่ะเหมือนประโยคตะกี้เลย我早上七点起床แปลว่าอะไรคะฉันตื่นนอน
ฉันตื่นนอนตอน
ตอน 7 โมง
7 โมงเช้า
เช้า โอเคเด็กๆพอเข้าใจไหมเวลาการแต่งประโยค อ่ะถ้าสมมุติว่าเราตื่นนอน8โมงเช้าอ่ะสมมติตื่นนอน8โมงไหนใครสามารถบอกได้บ้างว่าถ้าเปลี่ยนจากเลข7โมงเป็น8โมงเนี่ยตื่นนอน8โมงเราจะต้องพูดว่าอะไรลูก
我早上
我早上我早上
八我早上八
我早上8点起床。
你真棒我早上7点起床ต่อไปเราดูคำต่อไปลองดูคำต่อไปซิคำว่า吃早饭อ่ะเด็กๆกินข้าวเช้ากี่โมง
โมงครึ่งก็ได้ค่ะ
ประโยค ประโยคพวกนี้
หนูกิน7 โมง
ถ้าเราจะคิดพร้อมกันเราสามารถจดไปในสมุดของตัวเองก่อนได้นะเพราะว่าเด็กๆจะต้องแต่งประโยคพวกนี้ ในการ ทำงานแล้วก็พูดบทสนทนาเด็กๆจะต้องพูดบทสนทนากิจวัตรประจำวันของตัวเองคนละ1ประโยคพร้อมทำท่าทางประกอบยกตัวอย่างเช่นเด็กๆจะพูดคำว่าคำตะเกียะคำว่า我早上7点起床ฉันตื่นนอนตอน7โมงเช้าใช่ไหมเด็กๆจะต้อง
แคปหน้าจอแป๊บ
ทำท่าว่าเอ้ยเรากำลังจะตื่นนอนแล้วก็ถ่ายวิดีโอแล้วเราก็พูดแนะนำตัวเองก่อนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีแต่ตอนนี้เด็กๆต้องจำรูปประโยคไว้ให้ดีนะคะ ต่อไปคำว่า吃早饭สมมติว่าเราจะกินข้าวตอน 7:30 7:30เรามาดูกันก่อน 7:30ภาษาจีนพูดว่าอะไรก่อน ชีอะไรลูก
7 โมงครึ่ง
ชี
七点半。
ชี
โอเค你真棒七点半เรารู้ละ七点半ต่อไปเราจะบอกว่าฉันกินข้าวตอน7โมงเช้าตอนนี้มันมี早饭早饭มาระบุว่ากินข้าวเช้าเราจะต้องใช้บอกช่วงเวลาไหมลูกบอกช่วงเวลาตอนเช้าไหม
ชี บ้าน ไม่ต้องบอก
ไม่ต้อง
ไม่ต้องบอกเพราะว่ามันบอกอยู่แล้วว่ากินข้าวเช้าเราไม่ได้กินข้าวเย็นเราก็รู้แล้วว่า7โมงเนี่ยคือ7โมงเช้าใช่ไหมลูกอ่ะไหนใครแต่งได้บ้างว่าฉันกินข้าวเช้าตอน7:30ไหนใครพูดได้บ้าง หรือจะให้สุ่มดีนะ
ช่าง
我
สู้ฟาน
我
我上
我七
我是
点半แล้วก็กินข้าวเช้า我七点半吃早饭อ่ะดู我七点半吃早饭我แปลว่าอะไรนะเด็กๆ我แปลว่า
我แปลว่า
ฉัน
ฉัน
เอาประธานมาก่อนฉันช่วงเวลาเราไม่มีช่วงเวลาอันนี้เวลา七点半
ฉัน
7:30แล้วก็การกระทำคืออะไรคะกินอะไรเรากินอะไร
เช้า
กินข้าวเช้า
กินข้าวเช้าใช่ไหมอ่ะต้องเป็น我七点半
我七点半起早饭。吃早饭。
吃早饭早饭早饭โอเค我七点半吃早饭แปลว่าอะไรคะเด็กๆฉันกินข้าวเช้า
ฉันกินข้าวเช้าตอนเจ็ดโมงครึ่ง
กินข้าว เช้าตอน 7:30
โอเค你真棒ต่อไป上课上课แปลว่าอะไรคะเด็ก
ก็คือ
เข้าเรียน
เข้าเรียน
ๆ上课แปลว่าเข้าเรียนอ่ะเราเข้าเรียนกันกี่โมงปกติแล้ว
8:30
8:30
อ่ะ8:30 8:30ไหนใครรู้ว่า8:30ภาษาจีนพูดว่าอะไรคะเด็กๆ
八点半。
เตียนปาน
8点半
八点半你真棒อ่ะแล้วถ้าเราจะพูดว่า我八点半上课我八点半上课แปลว่าอะไรคะอ่ะไหนลองอ่านประโยคนี้ให้ฟังสิ
ว ว
我八点半上课。
八上课
แปลว่าอะไรคะเด็กๆ
ฉันเข้าเรียน
ก็ฉันเข้า
ฉันเข้า
8:30
เรียน
เรียน
ครึ่ง
8:30
8:30โอเค你真棒อ่ะต่อไป下课下课แปลว่าอะไรคะเด็กๆเวลาเรามา
เลิกเรียน
อ่ะ
เลิกเรียน
เวลาเรามาโรงเรียนเนี่ยเรา
เรียกเพื่อว่าเลิกเรียน
เลิกเรียนกี่โมงกัน
3:30ค่ะ
3:30
บ่าย 3:30แล้วเวลาเราจะพูดเนี่ย เราจะต้องระบุช่วงเวลาไหมหนูคิดว่าอันเนี้ยเราจะต้องระบุไหมหนูลองดูนาฬิกาเพราะมันชี้ไปเลข3
ระบุดีกว่า
เลข3กับเลข6ก็เหมือนเรามันจะสื่อก็ได้ว่ามันเป็นเวลาตี 3:30หรือเปล่าหรือบ่าย 3:30ก็ได้ใช่ไหมลูกถ้าดูนาฬิกาจริงๆแล้วเราไม่ได้ดูตัวเลขข้างล่างอันนี้เราจะต้องบอกช่วงเวลาไหมเด็กๆว่า
ระบุ ต้องบอก
ต้องบอกค่ะ
บอกช่วงเวลา
เขาอาจจะคิดว่าเป็น
อ่ะประโยคนี้เราจะพูดว่า我下午3点半下课我แปลว่าอะไรคะเด็กๆ我
บอกแปลว่าฉัน
ฉัน
ฉัน 下午下午แปลว่าตอนไหนลูก下午คำนี้
ฉัน
ไม่หูว่าตอน
ตอนเย็น
ตอน
เย็น
เย็น เออตอนบ่าย
ตอนบ่าย下午แปลว่าตอนบ่าย三点半
เออตอนบ่ายก็มา
ครึ่ง下课เลิกเรียนอ่ะก็เราชื่อตูอ่านตามเราชื่อนะลูก我下午3点半下课จำได้ปะ
我下午
我下午三点半上课
三点半下课
โอเคนี่เจินป้างเด็กๆพอเข้าใจใช่ไหมลูกรูปประโยค
อ่ะ
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจอยู่เนาะพอแต่งได้ไหมถ้าสมมติว่าเราเชื่อให้แต่งอ่ะหนูแต่งได้ไหม
นิดหน่อยค่ะ จำได้นิดหน่อย
แต่งได้เลยเนาะอ่ะ
เองแต่งคนเดียวแล้วกัน
ได้อยู
ไป่
แต่งคนเดียว
ต่อไป อ่ะชื่อหวานฟ้านชื่อหวานฟ้านแปลว่าอะไรคะกินข้าวเย็น
กิน
กินข้าวเย็นใช่ไหมลูกกินข้าวเย็นตอนสมมติว่าเรากินข้าวเย็นตอน8โมง
ข้าวเย็น ตอน6 โมง
อืม
6โมง6โมง8โมงเลยล่ะตอน 6 โมงใช่ไหมลูกอ่ะอันละอันนี้เราจะบอกช่วงเวลาไหมเด็กๆคิดว่าเราจะบอกช่วงเวลาไหมต้องบอกไหมช่วงเวลา
6 โมงเย็น
ไม่ต้องค่ะ
บอก
ไม่ต้องค่ะ
อ๋อไม่ต้องเพราะมันมีข้าวเย็นอยู่แล้ว
ไม่ต้อง ไม่ต้องเพราะว่า มันบอกว่ามันคือข้าวอะไรลูกมันคือข้าวเย็นใช่ไหม
ข้าวเย็น
ข้าวเย็น
เราไม่ได้กินข้าวเย็นตอนเช้าซะเมื่อไหร่ล่ะเนาะอ่ะดังนั้นเราไม่ต้องบอกอ่ะประโยคนี้พูดว่าอะไรคะใครตอบได้บ้าง ประโยค
วอลิ่วเตี้ยน
อ๋อเรียว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ช่างหวาน
เตียน
เปลี่ยนเปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ฟาน
ช่างหวานฟาง
เปลี่ยน
เตียน
เอาใหม่เอาใหม่ใจตุ๋ยเปลี่ยนอ่านอีกรอบนึงค่ะไหนไหนใครพูดได้
我
我六点吃晚饭。
吃饭
晚饭โอเค你真棒我6点吃晚饭ฉันกินข้าวเย็นตอน6โมงโอเคต่อไป คำสุดท้ายคำว่า睡觉睡觉แปลว่าอะไรลูก
ซอ
นอนหลับนอนหลับ
ไอซอ
นอนหลับอ่ะสมมติว่าเด็กๆนอนหลับตอนกี่ทุ่มคะ
มีแฟชั่นสไตล์เหมือนกัน
สี่ทุ่ม
4ทุ่มสมมติว่าเด็กๆนอนหลับตอน4ทุ่มเราจะต้องพูดว่าอะไรเด็กๆคิดว่าเราจะต้องบอกช่วงเวลาไหมลูก บอกช่วงเวลาไหมคะอันนี้ บอกปะ
ไม่ต้องบอก
เพราะอะไรถึงไม่ต้องบอกล่ะ
นอนหลับก็นอนกลางคืน
ถ้าหลับก็น่าจะเป็นตอนกลางคืนนะ
เรานอนหลับตอนกลางวันก็ได้ ดังนั้นเราจะต้องบอกช่วงเวลานิดนึงว่าเรา
บอก
4ทุ่มอ่ะ我晚上10点睡觉我แปลว่าอะไรนะคะเด็กๆ我
บอกแปลว่าฉัน
ฉัน
ฉัน
อืม
ฉัน晚上คำนี้แปลว่าตอนอะไรคะ
กลางคืน
ตอนกลางคืน
ตอนกลางคืน
กลางคืน
10点แปลว่าเท่าไหร่คะ
ตอนกลางคืน
点
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
มันคือ 4ทุ่ม睡觉นอนหลับ ถ้าสมมติว่าเราไม่มีช่วงเวลาสมมติว่าเราไม่มีคำว่า晚上เราพูดว่า我10点睡觉มันจะแปลว่าอะไรฉันนอนหลับตอน10โมง ใช่ไหมคะมันจะรู้ว่าฉันนอนหลับตอน10โมงไปเลยเพราะมันไม่ได้ระบุเวลา ไม่ได้ระบุช่วงเวลาว่ามันคือช่วงไหนแต่พอเราระบุเวลาปุ๊บเราจะพูดว่า我晚上10点睡觉เราจะรู้ทันทีเลยว่าเรานอนหลับตอน4ทุ่มอย่างเงี้ยโอเคไหมลูกหนูพอเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
โอเค เดี๋ยวเด็กๆอ่ะวันนี้เราจะเรียนถึงแค่นี้
อ้าว
แต่ว่าเรามาคุยกันก่อนโอเค
โอ้
เย่คุยกันได้ก็ดีอยู่
เย่คุย
ไม่ใช่ เรามาปรึกษาหารือกันก่อนสิลูกเอ้ย
อ๋อไอซอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอซอ
มาปรึกษาหารือเรื่องงานนะลูกอ่ะเด็กๆเห็นไหมเจ้า
อ๋อเรื่องงาน
อ๋อ
จื้อแต่งประโยคตะแกะที่เราเรียนกันไปตะแกะเดี๋ยวเราจะส่งคลิปวิดีโอให้หนูอีกทีนึงถ้าหนูจดไม่ทันหรืออะไรไม่ทันหนูก็ไปทบทวนก็คือว่าเด็กๆง
ทันอยู่แค่ข้อเดียว
ไอซอ
านพวกหนูใช่ไหม งานพวกหนูก็คือว่าให้เด็กๆอ่ะตอนนี้เอาใบงานก่อนใบงานที่เราชูมีให้ ใบงานที่เราชื่อส่งไปให้นะลูกนะ มันจะมี
ที่หนูไม่มี
คำหนึ่งที่เขียนผิดในนั้นด้วยอ่ะแต่ว่าในแต่งประโยคดูหน้าแบบฝึกหัด มันจะมีแบบฝึกหัด2แผ่น อ่ะเด็กๆดูนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะแชร์ให้ดู อันไหนนะ อ่ะเด็กๆดู
แป๊บนึงนะขอไปที่ใบงาน
อ่ะเด็กๆดู อันนี้คือใบงาน อันนี้คือใบความรู้ที่เราซื้อให้ไปนะ โอเคไหมคะเด็กๆ เห็นไหมหนูเห็นไหมลูก
ค่ะ
อ่ะ อันนี้คือใบความรู้
พอเห็นค่ะ
อันนี้เราเรียนกันไปละ เราเรียนกันไปแล้วลูกใบความรู้อันนี้เราเรียนไปละ ส่วนอันนี้เป็นเจ้าจื้อแต่งประโยคเหมือนตะกี้เลย เด็กๆดู สมมุติว่าเด็กๆจะไม่เอาเวลากินข้าวเช้าเหมือนเราซื้อเด็กๆก็เขียนเวลาเองตรงนี้ แล้วก็แต่งประโยคใส่ตรงนี้ โอเคไหม ถ้าสมมติว่าเด็กๆไม่สะดวกปริ้นให้ทำยังไง ให้ทำในสมุด
ให้เขียนในสมุด
ภาษาจีน ใช่ ตีกรอบก็ได้หรือไม่ตีกรอบก็ได้ ก็คือวาดรูปไว้ข้างหน้า แล้วเขียนคำศัพท์ เขียนเวลา แล้วค่อยแต่งประโยค โอเคไหมลูกนะ โอเคไหมคะ
ค่ะ
แล้ว
โอเคค่ะ
ให้เด็กๆเลือกมาหนึ่งประโยคที่ตัวเองจะทำ ก็คือว่าสมมติว่า เด็กๆจะนอนหลับสมมติจะนอนหลับจะ睡觉ละสมมติว่าเราจะ睡觉ก็คือว่าให้เด็กๆพูดก่อนว่าไปสมมติว่าเราไปนั่งอยู่บนที่นอน ตึ้ง แล้วเราก็รบกวนพี่น้องหรือว่ารบกวนคุณพ่อคุณแม่ไปช่วยถ่ายให้หน่อยสมมติเราไปนั่งอยู่บนเตียงเราก็เตรียมห่มผ้าแล้วเราก็พูดว่า你好สวัสดีค่ะ我叫สมมติว่าเราชื่อบอกชื่อนะ我叫นางสาวประภัสสรเลียงสาฉันชื่อนางสาวประภัสสรเลียงสาแล้วก็บอกเลยว่า我晚上10点睡觉ฉันนอนหลับตอน
มัน
10 โมงครึ่งแล้วก็ทำท่านอนหลับติ้งแล้วก็เหมือนห่มผ้าแล้วก็นอนไปเลยแล้วเราก็กดปิดแค่นี้
เข้าลงเลยใช่ไหมคะ
ฮะอะไรนะ
เข้าลงเลยใช่ไหมคะ
ภาษาจีน
อะไรนะลูก
เข้าลงเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ <laughs> หลับเลยอย่างเงี้ยแล้วเราก็ ลืมตาขึ้นมาแล้วก็พูดว่า谢谢ขอบคุณค่ะอย่างงี้ก็ได้เหมือนเราทำการแสดงเสร็จแล้วเราก็ขอบคุณเขานิดนึงแล้วค่อยกดปิดโอเคไหมแล้วก็ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของเราชื่อโอเคไหมคะไลน์ส่วนตัวของเราชื่อนะลูกถ้าเด็ก
โอเค
โอเค โอเค
ๆเอางี้ถ้าสมมติว่าเด็กๆแบบไม่มั่นใจในการอ่านออกเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยสามารถทักมาถามเราชื่อก่อนได้ว่าหนูจะพูดประโยคเนี้ยหนูอ่านเสียงมาได้หนูจะพูดประโยคเนี้ยสมมติว่าหนูจะเลิกเรียนตอนบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงครึ่งสมมติบ่ายสามครึ่งบ่ายสามครึ่งหนูจะเลิกเรียนตอนบ่ายสามครึ่งหนูพูดถูกไหมคะหนูก็พูดแบบเนี้ยส่งมาถ้าผิดเดี๋ยวเราจะพูดกลับไปว่าประโยคที่ถูกต้องอะพูดยังไงโอเคไหมแล้วหนูก็ไปคิดเองว่าหนูจะทำการแสดงในการอัดวิดีโอยังไงโอเคไหมลูกเข้าใจไหมคะ
โอเคครับ
เข้าใจค่ะ
โอเคต่อไปใบงานไม่เข้าใจอะไรมีใบงานอีกอันนึง
แต่ไม่เข้าใจ ใครพูด
อันนี้คือเถียนคงเติมคำในช่อง
ใครพูด
แปดนาฬิกา
ว่าง ถ้าเด็กๆไม่สะดวกปริ้นใบงานให้ทำลงในสมุดก็คือวาดนาฬิกาลงไปแล้วเขียนเวลาที่เราซื้อทำไว้ว่ามันช่วงเวลาเท่าไหร่โอเคไหมคะ
What?
โอเคไหม
ต้องใช้เหรียญ
เข้าใจไหม
ใช่ค่ะ
เข้าใจนะลูกนะ
จอติ๊กตอง
โอเค
เองดูวันพีซเขาไอ้สอ
อ่ะเด็กๆเปิดกล้องหน่อยสิเด็กๆเปิดกล้องหน่อยสิ
ก็โดด
อ่า
ต้องอยู่